ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันแห่งวัดพญา สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ก็จะได้นำเสนอ เสื้อยันต์ ของหลวงพ่อกันวัดพญา ที่หายากและมีความสวยสดงดงามสมบูรณ์ ดังที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ ก็คือ เสื้อยันต์ ของหลวงพ่อกันแห่งวัดพญา มีสีแดง แล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อ และมีอักขระยันต์ ล้อมรอบ แล้วก็มียันต์อยู่หลายชนิดด้วยกัน นะหลายประเภทด้วยกัน ด้านหน้า ใต้หลวงพ่อ ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อกัน ธรรมโชโต วัดพญาติการาม 2469 ดังที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ แล้วก็ จะมีหนุมาน อยู่ด้วยนะ จะมีหนุมานอยู่ด้วย นะที่ ท่านเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ผ้ายันนะแต่เป็นเสื้อ นะเป็นเสื้อสามารถที่จะใส่ได้ นะเป็นเสื้อยัน ส่วนด้านหลัง ก็จะ เป็น รูป ของ หลวงพ่ออั้นนะ รูปของหลวงพ่ออั้นที่เขียนว่าที่ ระลึก ใน การปฏิสังขรณ์ หลวงพ่ออั้น ตันทโร พระอุโบสถ พ.ศ. 2469 ดังที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ ส่วนด้านบนก็จะมีลักษณะเช่นนี้ แล้วก็ จะมี รูป พระพรหม อยู่ แล้วก็ส่วน อักขระยันต์ก็จะเต็มเสื้อไปหมดเลยมีหลายอย่างหลายชนิดด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของด้านล่างที่เป็นภาษาไทย ก็จะเขียนว่าเสื้อยันต์พระอุปัชฌาย์กัน ธรรมโชโต วัดพญาติการาม ซึ่ง มีความ สวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็หายากเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นก็ได้นำเอามาให้ท่านทั้งหลายได้ เกิด ความชื่นชมแล้วก็ อนุโมทนา สักการะ ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อกัน สำหรับ ปริศนาธรรมที่หลวงพ่อได้แสดงเอาไว้ในเสื้อยันนี้ ท่านได้นั่งสมาธิให้เราเห็น ให้เราได้ดูได้เราได้ชม ซึ่งการปฏิบัติสมาธินั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม และสามารถเป็นบุญอันสูงส่งในพระพุทธศาสนาขอให้ลูกศิษย์ลูกหาจงเจริญสมถะ ด้วยการเจริญอานาปานสติหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสองและเจริญวิปัสสนาด้วยการพิจารณาขันธ์ห้ารูปนาม มีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ให้เห็นถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางและแตกสลายในที่สุด เพื่อให้เกิดความเข้าใจในความเป็นจริง ตามที่ มันเป็นจริงและเราสามารถที่จะ ปล่อยวาง ในสิ่งต่างๆที่เราเคยยึดถือในสิ่งสมมุติเสียได้เพื่อความดับทุกข์ของเราทั้งหลายด้วยประการฉะนี้แล